S C B Securities present. Podcast by S C B S Research.
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bull or Bear next week รายการที่จะมาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันถึงทิศทางแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ว่าจะออกมา Bull หรือว่า Bear ตามสไตล์คอนเซปต์ของเรานะครับสั้นๆง่ายๆกระชับได้ใจความแล้วก็ชิวๆเหมือนเดิมนะครับก็เช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้ก็พบกับผมนะครับพบชัยแล้วก็พี่อ๋องนะครับจะมาวิเคราะห์กันถึงทิศทางตลาดหุ้นไทยนะครับในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับพี่อ๋องครับ
ครับ สวัสดีครับพบครับ แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ครับผมนะครับเข้ามาถึงเรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าหุ้นไทยก็จะเทรดกันนะครับก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีเหมือนกันนะครับผมก็ ทางด้านของตลาดหุ้นนะฮะตอนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูแล้ววอลุ่มก็เริ่มจะบางๆกันนะครับหลายๆท่านเองก็น่าจะทยอยหยุดพักผ่อนกันไปนะครับตลาดหุ้นต่างประเทศเองเนี่ยก็หยุดช่วงคริสต์มาสกันไปนะครับผมซึ่งในส่วนของหุ้นไทยเองนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตอนช่วงต้นสัปดาห์เองเนี่ยก็โตโตไปพอสมควรนะครับกับการที่เรื่องของไวรัสโอมิครอนเนี่ยที่มีการพบผู้เสียชีวิตนะครับในส่วนของต่างประเทศนะฮะแต่ว่าตลาดเองก็ค่อนข้างจะตอบรับประเด็นนี้แล้วก็ฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วนะครับก็สุดท้ายเนี่ยนะครับในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยเราเองก็มีการฟื้นขึ้นมานะครับปิดบวกได้นะครับผมก็ถือว่าอ่ะฟอร์มยังค่อนข้างดีอยู่นะครับในส่วนของตลาดหุ้นไทยนะครับทีนี้เนี่ยถ้าลองมองกันในสัปดาห์สุดท้ายนะครับพี่อ๋องมองตลาดนะครับว่า ทิศทางนะครับแล้วก็ช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับซึ่งก็เหลืออีกอีกเพียงแค่ห้าวันทำการเนี่ยพี่อ๋องมองว่าจะเป็นไปในทิศทิศทางไหน
อืมครับก็ดูดูแล้วเนี่ยก็อาจจะมูลค่าซื้อขายอาจจะลดน้อยลงนะครับเพราะว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะเริ่มเริ่มหยุดกันละตั้งแต่แบบเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับเอ่อแต่ถ้าดูแบบปัจจัยเรื่องโอมิครอนเนี่ยก็มันก็ไปไปมาๆนะไปไปมาหรือแบบบวกบวกลบลบอย่างแบบเอ่อถ้าแบบมีผู้ติดเชื้อแบบเร่งตัวขึ้นก็เป็นปัจจัยลบแต่เดี๋ยวพอแบบอ่ะโอเคอาการที่พบก็ไม่รุนแรงหรือว่าอัตราการเข้ารักษาในโรงพยาบาลจากรายงานก็ระบุว่ามันต่ำกว่าสายพันธุ์เดลต้านะครับก็เชื่อว่าก็จะเป็นลักษณะแบบโอเคติดง่ายผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแต่ว่าไม่รุนแรงอย่างเงี้ยเพราะนั้นตลาดมันก็อาจจะมีแบบตกอกตกใจแบบอ่อนตัวชะลอตัวเหมือนจันทร์ที่ผ่านมาบ้างนะอืมแต่ดูแล้วไอตัวการ react มันเนี่ยเหมือนว่ามันถ้าเป็นปัจจัยลบเนี้ยมันอาจจะไม่ทำให้ตลาดมันปรับตัวลงนะครับเอ่อบวกกับภาพแนวโน้มที่เริ่มดีขึ้นของพวก emerging market ในปีหน้าเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ภาพในสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะเป็นในทาง กลับมา bull นะจากที่แบบ bear ไปสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็มาลงวันจันทร์แต่ว่าหลังจากนั้นฟื้นตัวมาเหมือนอยู่ที่เดิมเลยนะครับ
อืม
ก็มีโมเมนตัมที่เรื่องของโอมิครอนที่อาจจะคลายกังวลลงนะครับตัวแนวโน้มเศรษฐกิจที่จะฟื้นตัวชัดหรือว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยนะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับเอ่อก็น่าจะช่วยหนุนเซ็ตเนี่ยให้ทดสอบแถวประมาณ high เดิมนะผมอยู่ที่ประมาณสักแถวแถวหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหรือว่าแถวแบบใกล้ๆ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุดเนี่ยนะครับดูแล้วกรอบบนในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็มีโอกาสจะเป็นภาพของการขึ้นทดสอบนะครับส่วนแนวรับแถวสักประมาณหนึ่งหกสามศูนย์นะอืมนะครับหนึ่งหกสองหก
อืม
หนึ่งหกสามศูนย์นะดูแล้วก็ใช้เป็นจุดรองรับได้อยู่นะครับเพื่อเป็นภาพของการการปรับตัวขึ้นครับก็เป็นในทางบูครับผมแล้วก็รอทดสอบจากประมาณกรอบบนครับ
อืม ครับผมนะฮะก็สัปดาห์หน้านะฮะแล้วก็มามาลองลุ้นกันดูนะครับว่าจะ ขึ้นไปนะครับสามารถที่จะขึ้นไปทำในเรียกว่าจุดสูงสุดของปีนี้ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมซึ่งพี่อ๋องก็มองว่าตลาดสัปดาห์หน้าก็ถือว่าน่าจะขึ้นไปได้นะครับน่าจะมีโอกาสลุ้นแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะในช่วงของที่เหลือตรงนี้นะครับผมพี่อ๋องมองนะครับว่าหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจนะครับหรือว่ามีกลุ่มไหนที่ยังเอ๊ะสามารถที่จะ ถือได้นะครับลงทุนได้หรือว่าถือข้ามปีได้ครับพี่อ๋องมีกลุ่มไหนแบบเด็ดๆนะครับ ลองแนะนำเป็นของขวัญสาธารณะของนักลงทุนสักนิดหนึ่งได้ไหมครับพี่
ก็ถ้าดู ดูแล้วแต่มาขึ้นมามาบ้านเรานะตัว จี พี เอส ซี อ่ะนะครับแต่ดูแล้วโมเมนตัมเนี่ยก็อาจจะยังแบบปรับตัวขึ้นได้อยู่ทั้งกระแสเรื่อง
อ๋อครับ
อี วี นะครับที่ได้
อืม
เอ่ออานิสงส์ต่อ จี พี เอส ซี สำหรับในส่วนของตัวธุรกิจแบตเตอรี่นะครับแล้วก็
ครับ
ถ้าเป็นธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ยดูแล้วตัวอัตรากำไรน่าจะ ในทางที่ดีขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีต้นทุนก๊าซที่ปรับตัวขึ้นตามราคาน้ำมันแต่ว่าค่าไฟฟ้าเนี่ยยังปรับขึ้นไม่ได้แต่ว่าปีหน้าเนี่ยนะครับตั้งต้นปีนะจะปรับขึ้นเนี่ยละก็ช่วยชดเชยบวกกับ ตัวในส่วนของพวกการจ่ายไฟให้กับโรงงานอุตสาหกรรมก็น่าจะดีขึ้นนะครับตามตัวของเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวนะครับหรือว่าตัว จี พี เอส ซี เองที่เป็นลงทุนต่างประเทศอย่างเช่นโซลาร์ฟาร์มในอินเดียนะครับก็จะเริ่ม book รายได้เข้ามาในในปีหน้าเต็มปีละนะครับ
อืม
รวมถึงตัวพลังงานลมในไต้หวันด้วยนะครับก็เชื่อว่าราคาหุ้นเนี่ยน่าจะยังปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับมีโอกาสไปแถวประมาณสักเก้าสิบปลายๆถึงหนึ่งร้อยบาทอะเบื้องต้นเนี่ยดูตรงนั้นละกันนะครับอันนี้คือ
อืม
ตัว จี พี เอส ซี นะครับหรือว่าถ้าแบบเป็นใน ตัวใหญ่หน่อยเนี่ยดูแล้วแบงก์ก็ยังน่าสนใจนะเพราะว่าในปีหน้าเนี่ยมันเป็นธีมของเรื่องภาพเศรษฐกิจที่มันจะฟื้นตัวแล้วก็ภาพของการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับซึ่งก็น่าช่วยอานิสงส์สำหรับภาพของกลุ่มแบงก์นะที่ระดับนิมน่าจะปรับตัวดีขึ้นแล้วก็
อืมอืม
ภาระการตั้งสำรองเนี่ยก็จะลดน้อยลงเป็นตัวช่วยภาพผลการดำเนินงานนะครับให้ ดีขึ้นนอกจาก loan growth ที่อาจจะแบบก็กระเตื้องขึ้นจากภาวะเศรษฐกิจที่แบบดีขึ้นนะครับแล้วก็กลุ่มแบงก์เองจริงๆก็ยังยังเทรดระดับมูลค่ายังยังไม่ได้แพงนักนะครับ Price per book ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ก็ลองดูตัวในส่วนของ บี บี แอล หรือว่าในส่วนของตัว K-Bank นะครับก็ยังดูแล้วเป็นโอกาสในภาพของการซื้ออยู่นะครับถ้าพูดถึง
อืม
อีวี
ครับ
ก็อีกกลุ่มหนึ่งพวกชิ้นส่วนยานยนต์ก็น่าสนใจนะครับจากที่จะได้ประโยชน์จากออเดอร์นะครับที่มีการปรับโมเดลนะครับสำหรับ ผู้ผลิตรถยนต์เป็นแบบตัว อี วี Car นะครับก็น่าจะได้ออเดอร์ หนุนภาพกำไรในปีหน้าด้วยนะครับยอดขายอย่างเงี้ยก็แนะนำ Aapico Hitech นะครับที่
อืม
รายได้มัน contribute ในส่วนของ รถยนต์นั่งเยอะนะครับซึ่งก็จะเปลี่ยนไปเป็นตามกระแส อี วี Car ละนะครับก็น่าจะได้ประโยชน์สำหรับภาพการปรับตัวขึ้นดูสักเป้าประมาณ สามสิบ บาทต้นๆนะครับมีโอกาสจะเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นไปได้นะครับก็ดู
อืม
หลากหลายถ้ากลุ่มแบงก์ก็ตัวหลักนะตัวใหญ่ก็แบงก์ถ้าเป็นแบบตามเทรนหน่อยที่แบบโมเมนตัมยังดีอยู่ก็อิงกับพวกแบบ อี วี นะครับซึ่งมันก็จะได้ประโยชน์จากตัวมาตรการช่วยเหลือของภาครัฐด้วยนะครับผมครับน่าจะเป็นปัจจัยหนุนราคาหุ้นได้ครับ
อืมครับผมนะครับอ่ะนะฮะนี่ก็คือเป็นภาพในตลาดหุ้นไทยสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์สุดท้ายของปีที่พี่อ๋องมองไว้นะครับก็มองว่าน่าจะเป็นลักษณะของการบูกันขึ้นมาได้นะครับตลาดนี้น่าจะมีโอกาสขึ้นไปนะทดสอบที่บริเวณแนวต้านซึ่งเป็นจุดสูงเดิมของปีนี้นะครับแถวๆสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดนะครับน่าจะได้เห็นนะฮะส่วนแนวรับก็แถวๆสัก หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก จุดนะครับโดยหุ้นแนะนำนะที่พี่อ๋องฝากเอาไว้นะครับก็เป็นทางด้านของตัว จี พี เอส ซี นะฮะถึงแม้ว่าราคาหุ้นจะขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับแต่ก็ยังมองว่าทางด้านของแนวโน้มธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นทางธุรกิจแบตเตอรี่แล้วก็โรงไฟฟ้าเองก็ยังถือว่ายังดีอยู่นะครับผมแล้วก็มองทางของราคาเนี่ยน่าจะขึ้นไปได้ถึงแถวๆสักบริเวณเก้าสิบบาทปลายๆถึงหนึ่งร้อยบาทก็น่าจะได้เห็นนะครับแล้วก็อีกกลุ่มนึงนะครับเป็นทางด้านของหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับที่พี่อ๋องก็ก่อนหน้านี้ก็เคยแนะนำมาตลอดนะครับก็มีทางด้านของ บี บี แอล แล้วก็ตัว K-Bank ด้วยนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่น่าจะได้ประโยชน์เรื่องของตัว อี วี ด้วยเช่นกันก็คือทางด้านหุ้นยานยนต์นั่นเองที่แนะนำก็เป็นทางด้านของตัว เอ เอช นะครับ Aapico Hitech นะฮะน่าจะขึ้นไปได้ถึงแถวๆสักบริเวณสามสิบบาทต้นๆนั่นเองนะครับผมอ่ะนะฮะอันนี้ก็คือภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะครับในสัปดาห์หน้าที่ประเมินกันเอาไว้นะครับผมอ่ะนะฮะเดี๋ยวในส่วนของตรงนี้ถือว่าเป็นพิเศษแล้วกันนะครับพี่หยองมีอะไรจะฝากท่านของนักลงทุนครับในช่วงของปลายปีแบบนี้บ้างไหมครับพี่
ครับก็ ปีหน้านะครับตลาดก็ดูแล้วก็ยังยังเผชิญความผันผวนอยู่นะครับมันมีทั้งแบบ สวิงขึ้นสวิงลงนะครับประเด็นหนุนสวิงขึ้นก็คือเรื่องภาพเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวนะครับแต่ปัจจัยกดดันเองก็จะเป็นเรื่องของบรรดาธนาคารกลางนะครับที่จะเป็นเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยกันนะครับภาพก็อาจจะยังคล้ายๆเดิมนะขึ้นขายลงซื้อประมาณนี้นะครับคือ
อืม
ลงก็เป็นโอกาสซื้อพอขึ้นมาสักเนี่ยก็เป็นภาพของการ take profit เราก็ยังอยู่ในช่วงของความผันผวนกันอยู่นะครับก็ซื้อขายอย่าอย่ากลัวแล้วก็อย่ากล้ามากจนเกินไปนะครับเน้นแบบ
อืม
บริหารจัดการความเสี่ยงดีๆแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับช่วงของเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วกันนะพอร์ตโตยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นขึ้นไปนะครับผมครับ
ได้ครับผมขอบคุณพี่อ๋องมากเลยนะครับขอบคุณทางด้านของนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามเรามาจนถึงช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับในส่วนของ ปีหน้าด้วยนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากรายการนี้ไว้ด้วยนะครับผมถ้าหากว่าชอบใจนะครับในส่วนของรายการ Bull or Bear next week นะครับก็รบกวนนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่ได้เป็นกำลังใจให้กับทางด้านของทีมงานทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็พี่อ๋องนะต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ